มาแล้ว ครับ ขบวน รถ พิเศษ หิน ที่ หนึ่งสองหกสิบสองนะครับ กำลังจะวิ่งผ่าน สถานี บุรีรัมย์ สิบนาฬิกา สี่สิบเจ็ด นาที ตามเวลานะครับ มาแล้วนะครับ วันนี้ได้หัวรถจักร จี อี เอ สี่ห้าสามแปด ทำขบวนมานะครับ มาแล้วนะฮะ ขบวนที่หนึ่งสองหกสิบสองนะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน ที่ หนึ่งสองหกสิบสอง กำลังวิ่งผ่าน ออกจากสถานีบุรีรัมย์ สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีผ่านตามเวลานะครับผม